ครูแซนดร้าครับ
ค่ะ
มีคำถามครับ
อ่ะ
เผลอไปกดตัวกรองคอมเมนต์ตั้งค่ายังไงครับ
โอเค เข้าใจแล้วค่ะ แต่ก่อนที่ครูจะพาไปตั้งค่านะคะ ที่จะเอาตัวกรองความคิดเห็นของเราออกนะคะ ครูขอทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนเนาะว่าการที่เราอะค่ะเผลอไปกดตัวกรองคอมเมนต์เนี่ยค่ะ ทุกคอมเมนต์ที่มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ให้กับเราอะค่ะ เราจำเป็นจะต้องไปตรวจสอบก่อนนะคะ ว่าคอมเมนต์นั้นนะคะเป็นคอมเมนต์ที่โอเคสำหรับเราหรือเปล่า ถ้าโอเคเราถึงจะให้คอมเมนต์นั้นโชว์ขึ้นมาในคลิปของเราได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวกรองออกนะคะ ทุกคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอของเราอะค่ะ ก็จะโชว์ใต้คลิปของเราทั้งหมดเลย เข้าใจตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะพาไปดูวิธีการที่เราจะปลดล็อกนะคะ หรือทำให้คอมเมนต์ของเพื่อนนะคะ ขึ้นมาในคลิปของเราทั้งหมดได้ไปดูกันเลยค่ะ มาที่หน้าช่อง TikTok ของเราค่ะ มองไปที่ขีด 3 ขีด มุมขวามือบนตรงนี้เลยค่ะ จิ้มเข้าไปได้เลย เลือกไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวจิ้มค่ะ เข้ามาในหน้าของการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ มองไปที่ความเป็นส่วนตัวที่เป็นรูปแม่กุญแจ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ในหน้าความเป็นส่วนตัวนะคะ ให้เรามองไปที่ด้านล่างสุดตรงคำว่า ความคิดเห็นตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ ในหน้าความคิดเห็นนะคะ เรามองไปตรงคำว่ากรองความคิดเห็นทั้งหมดนะคะ ตรงนี้เราจะต้องตั้งค่าให้เขาเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ นั่นแปลว่าเรากำลังปิดตัวกรองความคิดเห็น ถ้าเราเปิดให้เป็นสีเขียว นั่นแปลว่า เวลาที่เพื่อนๆมาคอมเมนต์ในคลิปของเรานะคะ เขาจะกรองความคิดเห็น เราต้องปิดเขาเป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ เท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอของเราได้ทุกคนแล้วค่ะ โดยไม่ต้องผ่านการกรองความคิดเห็นค่ะ